ต่อไปคุณครูครับอ่ะพอละสุดสวยหยุดไว้ก่อนต่อไปมาดูสุดหล่อบ้าง อ่าสุดหล่อนักสืบจิ๋วคนนั้นนะขออภัยช่วงนี้ ร้านประกาศลดราคาสินค้าอ่าข้อนี้จริงๆคุณครูหลายท่านน่าจะตอบได้แล้วนะฮะในเพจนะร้านค้าประกาศติดราคาลดราคาไว้ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้แต่ถ้าซื้อด้วยเงินสดครับโอ้ยซื้อด้วยเงินสดเนี่ยจะลดให้อีกตั้งสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวมีมีเงินผ่อนด้วยนะฮะหมายถึงอาจจะซื้อด้วยบัตรเครดิตเนาะคุณเนาะ อ่าโอเคนะฮะ ดังนั้นข้อนี้ เอาไงดีฮะครูครับ ข้อนี้เอาไงดี ผมอยากจะไอเหลือเกินเมื่อกี้ขออภัยนะอ่ะตัวนี้นะฮะข้อนี้คุณครูครับมาดูกัน ข้อนี้มันมีการลดราคาอยู่สองที่อ่าด้านเลขาผมบอกว่าข้อแปดตอบมาแล้วบอกว่าตอบขอไข่นะฮะคุณครูลองดูประเด็นของการลดราคาที่สองที่ตรงนี้นะครับ ผมค่อยๆคิดแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์ช้าๆนะคุณครูลองดูที่การลดราคาครั้งแรกก่อน แล้วก็คุณครูลองมาดูในสิ่งที่โจทย์เขากำหนดครับ เขาถามว่าถ้าซื้อเงินสดจะลดเท่าไหร่เห็นไหม ลดเท่าไหร่แต่คุณครูมาดูคำตอบไหมครับ คำตอบมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ดังนั้นคุณครูต้องเทียบกับร้อยไว้เสมอแหละนะ ดังนั้นการลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกคุณครูจะต้องมานึกถึงตัวนิยามของมันก่อนนิยามหรือการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เบื้องต้นคุณครูก็จะนึกถึงหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ลดหนึ่งร้อยแปลว่าอะไรครับถ้าราคามันหนึ่งร้อยบาทคุณครูจะขายกี่บาทครับคุณครูจะต้องขายแค่แปดสิบบาทถูกต้องไหม อ่าทีนี้ข้อนี้เนื่องจากว่านิยามของเรามันเทียบกับร้อยอยู่แล้วดังนั้นคำตอบข้อนี้เมื่อเราหาคำตอบได้จะเป็นคำตอบเลย ถูกต้องไหมฮะเพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ออกมาเป็นร้อยเลยดังนั้นพอดีเราเทียบกับร้อยไว้อยู่แล้วดังนั้นคำตอบที่ออกมาจะเป็นคำตอบที่ถูกเลย อ่าโอเคนะครับ ราคาหนึ่งร้อยเราจะขายแค่แปดสิบแต่ทีเนี้ยถ้าซื้อเงินสดใช่ไหมมันมีการซื้อเงินสด ถ้าซื้อเงินสดนะฮะจะลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมอย่างงั้นผมยืมคูปองยืมคุณธวัชจ่ายเลยนะฮะ <laughs> ข้อนี้นะฮะ ผมไม่มีเงินสดฮะผมมีแต่บัตรเครดิตครับครูครับนี่ <laughs> แปลว่าผู้มีเครดิตดีฮะครูครับ สิ้นเดือนมาจ่ายไม่ทันสักที <laughs> อ่ะเอาความจริงมาล้อเล่นซะงั้นนะฮะ อ่ะโอเคครูครับใครอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผมบ้างยกมือหน่อยเร็วเฮ้ <laughs> อ่ะตัวนี้นะฮะเงินสดลด สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคุณครูก็จะลดลงอีกใช่ไหมซึ่งเวลาคุณครูจะลดตัวนี้ครูก็ต้องไปเทียบกับนิยามอีกทีอยู่แล้วนิยามก็คือหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ อ่าราคาหนึ่งร้อยเนี่ยคุณครูก็จะขายแค่เท่าไหร่ฮะคุณครูแค่ขายแค่เก้าสิบ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าสิ่งที่คุณครูคิดไว้ตั้งแต่ตอนต้นคืออีตรงขายขายขายแปดสิบเนี่ยคือราคาที่คุณครูควรจะเป็นตัวตั้งของการราคาที่คุณครูจะไปขายให้เขา ถูกต้องไหมฮะ ดังนั้นเพราะฉะนั้นคุณครูต้องมาควรจะตั้งราคาตัวนี้ว่าแปดสิบแล้วครูจะขายเท่าไหร่นะอ่ามันก็จะออกมาประมาณนี้ดังนั้นเมื่อเราได้คำตอบบริเวณสามจุดนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็เอามาเข้าสู่วิธีการของการเทียบบัญญัติไตรยางศ์วิธีการก็คือการคูณไขว้แบบนี้ฮะอ่าเฟลเฟลเฟยเห็นไหมฮะแล้วก็คูณหนึ่งร้อยไขว้ลงมาแบบนี้ คูณไขว้ทำสัญลักษณ์แบบนี้หมายถึงอะไรครับคุณครูก็จะเอาเลขอะไรครับ เอาเลขเก้าสิบคูณกับแปดสิบด้านบน แล้วก็เลขหนึ่งร้อยที่มันไขว้ลงมามันจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นั่นเองอ่าโอเคไหมดังนั้นหลักการคุณครูก็จะคิดแบบนี้คุณครูท่านไหนคิดก่อนพร้อมเพย์อย่างเดียวครับ <laughs> คุณครูปอนขอไปฮะผมเพิ่งมองเห็นนะฮะโอ้ยคุณครูปอนพร้อมเพย์นะฮะ พร้อมเพย์นี่พร้อมเปย์ด้วยใช่ไหมฮะ <laughs> คุณครูต้องพร้อมเปย์ด้วยนะคุณครูอย่าพร้อมเพย์อย่างเดียวนะฮะ ตัวนี้คุณครูครับศูนย์ตัดศูนย์บนตัดล่างตัดบนตัดล่างให้ขาดเลยชับชับชับตัดก่อนออกมาคุณครูจะเหลือแปดเก้าเก้าแปดคุณครูท่องสูตรคูณเพลินเพลงเลยฮะ สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่องไม่ต้องมีรอเรือนิดนึงด้วยนะ <laughs> อ่ะผมเริ่มเป็นประสาทแล้วคุณครูครับแปลว่าเราจะขายในราคาแค่เจ็ดสิบสองครับเมื่อเราเทียบกับราคานิยามคือหนึ่งร้อยแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคไหมจากนิยามตัวนี้คือหนึ่งร้อยอยู่แล้วเราจะขายแค่เจ็ดสิบสองบาท แต่เขาถามราคาลดใช่ไหมครับดังนั้นหนึ่งร้อยตั้ง ลบกับราคาขายครับเพื่อให้เรารู้ว่าเราลดไปกี่บาทแล้วคำตอบก็คือยี่สิบแปดบาทแต่เนื่องจากมันเป็นการเทียบกับร้อยอยู่แล้วยี่สิบแปดตัวนี้เราเลยกล้าการันตีและฟันธงว่ามันคือยี่สิบแปดอะไรเลย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยในข้อขอไข่นั่นเองเนี่ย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 โอเคไหมครับโอ้ยคุณครูครับขอบพระคุณมากยี่สิบเอ็ดแชร์แล้วผมปลื้มปีติยินดีมากวันนี้ นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนอนหลับฝันดีนะฮะยี่สิบแล้วผมขออนุญาตลาแต่เพียงเท่านี้ฮะสวัสดีครับ <laughs> พูดหยอกครับคุณครูครับพูดหยอกพูดหยอกเรายังมีต่ออีกหลายข้อนะฮะ